โอ้โห แล้วเริ่มพอดีพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ แม่ บรอซาเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งใส่มะกอก พร้อมด้วย นี่ พี่น้อง นี่ครับ คักพี่น้องคัก นี่ เที่ยงครับพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับเด้อ ข้าวเที่ยงครับ เพียต้มเปื่อยนะฮะ เป็น อ๋อ นี่ครับ ตับงัวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ตำบักหุ่งเผ็ดๆครับ เป็นแจ่ว บักนาว ส้มหอม ผักกระถินแก่ แก่พอดีอะ โอ้ อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวมาแซ่บอยู่ ใจเย็น นี่ครับ หอมใบมะกรูด เอ็นแก้ว ตำมะละกอ ม้ามพี่น้อง ม้าม น้ำตาแตกเลย ม้าม บ่ได้ฉ่ำน้ำมันก็เลยเป็นอยากคาๆ คอจักหน่อยพี่น้อง เผ็ดแซ่บนัวเลยมื้อนี้ เนื้อ เครื่องในวัวนะครับ มองนั่งอยากสูงจังหน่อยน้อง โลเคชั่น เดี๋ยวที่นี่จำกัด ครั้งแรกได้พี่น้อง ที่ผมกินสูตรนี้ครับ ดอกจอก จอกนี่จอบ ดอกจอก เป็นจอกหลอก คันแท่หน้าครับนี่ตัวนี้ ครับ เบิ่งกันแท่หน้านะพี่น้องเด้อ รสชาติจะเป็นยังไง ตั้งแต่มันเลยแต่ลิ้น แซ่บพี่น้อง แต่ว่าความนุ่มนวลคือ นี่นะครับ ปีเปื่อย ดอกจอก จอกจอกแหน่นะ เอิ้นเพื่อนพี่น้องนะ บ้า แซ่บตลอดพี่น้อง ลองไป หามาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ เอาพี่น้องครับ นิดหน่อยแซ่บๆ เอ็นแก้วพี่น้อง เปื่อยพอดี พี่น้องครับมันแสบครับ นี่ครับ คันแท้หน้าพี่น้องคันแท้หน้า อ๋อแม่งกินนู่นนี่มาตายอยู่ในหมก ไปทำไม คันแท้หน้ากับบ่ย่อยครับพี่น้อง กึบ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 เพื่อนนะเอาเอ็นแก้วมันนะ จวด ได้หลายนาทีแล้วพี่น้อง นะครับ ครับ ครับผม นี่พี่น้องน้ำ คักพี่น้องคัก บ่เบิด คืออิ่ม อิ่มแล้วก็ไปบ่เปลี่ยนได้พี่น้องเนี่ย น้ำยังหลายอยู่เด้อ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ก็ คลิปนี้เนาะครับเนาะได้ซ้ำนี้ คักพี่น้องคัก ตำบักหุ่ง บักพริกดิบ เผ็ดๆ ใส่บักกอกบักนาว ต้มเครื่องในงัวนะครับ เปื่อยๆ คันแทนา เอ็นแก้ว ม้าม ดอกจอกนะครับ เนี่ย ม้ามกินยาก ผมเลยบ่กิน ย้านสำลัก นี่ครับ เพีย โอ้ย ขอให้อยู่ดีมีแฮงนะครับ สำหรับการรับชมนำนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ บ่าวมัส พาเพลินนะครับเนาะ ผมก็สิทำคลิปนะครับ ให้ดีที่สุดต่อไปนะครับ ผมก็เบิดแนวสิเว้าแล้วพี่น้อง พี่น้องครับ เจอกันนะครับคราวหน้า จักสิเจาะเอา จักสิเป็นเมนูหยังนะครับนะ มื้อนี้ก็ อ้าย มันแซ่บคักนะพี่น้องเนาะ เพีย ไปบ่เป็นละบาด อิ่ม โอ้ คักพี่น้องคัก ต้นไม้กำลังงามพี่น้อง อยู่หน้าบ้าน ผักแอดมัดนี่ล่ะ พ้อกันใหม่พี่น้อง แซ่บคักมื้อนี้ เครื่องใน ต้มเปื่อยๆ ถ้าถ่ายมาทางนี้เป็นดักแสงเลยพี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ สิมืด ผมเช็คเบิ่งแล้ว แม่นกล้องคุณสิโฟกัสดีขนาดใดนะครับ ก็ถือว่าเป็นย้อนแสงนะครับ ถ้าปรับเข้ามาทางนี้ยังแจ้งอยู่พี่น้องเนี่ย ทางนี้ มุมนี้ได้เลยนี่ครับเนี่ย นี่ มุมนี้ก็ได้ ได้เบิดเลยครับเนี่ย